สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนเลขดังค่ะ ออก 50 ตรงเป๊ะ เริ่มงวดใหม่ แปลปกสลาก ฉบับคนสวนชวนฝัน งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 งวดก่อนไม่ผิดหวังนะคะ ตามไขปริศนากันต่อ แปลปกสลาก ฉบับนามพระราชทานพันธุ์พืชและสัตว์ เลขเด็ดงวดนี้วันที่ 16 ตุลาคม 2565 กับเลขที่น่าสนใจ 72 และ 55 ต้องบอกก่อนเลยว่าผลงานแปลปกสลาก ฉบับคนสวนชวนฝันนั้น ผลงานดีเข้าตากรรมการมาหลายงวดแล้ว และในงวดวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาก็เช่นกัน คนสวนชวนฝันก็ยังถอดรหัสลับจากการแปลปกสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้เข้าเป้าเต็มๆ กับรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 50 เตรียมปังต่อกันได้เลยค่ะ กับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 คอหวยและนักเสี่ยงโชคหลายๆ คน คงกำลังเริ่มหาเลขเด็ดเลขดังในดวงใจ เพื่อไปต่อยอดความเฮงในงวดต่อไปแล้วแน่นอน วันนี้ก็จะขอรับหน้าที่พาทุกคนไปสวมรอยเป็นยอดนักสืบถอดรหัส เลขเด็ดหวยรัฐบาล จากภาพแปลปกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ที่กำลังจะมาถึงกันค่ะ หวยงวดนี้แปลปกสลากงวดวันที่ 16 ตุลาคม ระวังมาอีกงวด โดยสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ หน้าปกฉบับนามพระราชทาน พันธุ์พืชและสัตว์ มหาราชินี ซึ่งเป็นการแปลจากคนสวนชวนฝันเช่นเคย งวด 16 ตุลาคมนี้ ผลลัพธ์ที่ได้คือ เด่น 3 ชุดรอง 2 3 2 9 ตัวเลขที่ได้จากการแปลปกสลากมีหมายเลข 5 4 6 5 4 7 8 1 6 9 1 8 7 2 5 5 ยังไงก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีใหม่กันทั่วหน้านะคะ ทั้งนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไบรท์ทีวี หากชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ